สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel นะครับวันนี้โอ้โหร้อนฉ่ามากๆเลยนะกับแพรวพราวแสงทอง แล้วเธอก็ย้ำอีกนะครับว่าเธอไม่ได้เป็นคนดี 100% อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่า แพรวพราวเนี่ยเป็นคนดี 100% หรือเปล่านะครับ อ่ะบอกเลยแล้วกันนะครับว่า แพรวพราวเนี่ยเขาเป็น แฟนกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลายคนก็รู้จักกันแล้วเนาะกับแพรวพราวแสงทองนะครับ แล้วบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ก็คือบิ๊กทิติวุฒิหรือที่หลายๆคนรู้จักในนามของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะเขาก็จะมีเพจมี YouTube ของเขานั่นแหละอัปเดตตลอดเวลาเราก็จะเห็น story ของเขาในทุกๆด้านนะครับและพอมาถึงจุดจุดหนึ่งนะที่ทำเอาเหล่าโซเชียลฮือฮากันก็คือในกรณีที่แพรวๆเนี่ยมีมือที่3นะครับ ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมา พูดนะ ออกมาไลฟ์สดไปแล้ว ก็รู้สึกแบบเห็นใจนะครับแล้วก็รู้สึก เศร้าตาม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้าใจความรู้สึกของผู้ชายเหมือนกันนะครับว่า ทางผู้ชายเนี่ยเขาจะเจ็บแค่ไหนที่ แฟนเขาไปมีมือที่3แล้วหลายคนก็ไปเปิดวาร์ปนะครับว่ามือที่3ของ ทางครอบครัวฟินแลนด์เนี่ยคือใคร ทุกคนรู้จัก ทุกคนเห็นหน้ากันแล้วนะ ก็เป็นนักดนตรีใช่ไหมครับหรือเป็นมือ mix อยู่ในวง แต่เราก็รู้แค่คร่าวๆนะครับว่า โอเคมันเป็นแบบนี้นะ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะ อ่ะ มันส่งผลอะไรบ้าง กับสิ่งที่เจอในครั้งนี้มันส่งผลกับงานแล้วก็ส่งผลกับ สิ่งที่ต้องพบเจอ แล้วทางศิลปินเองเนี่ยต้องยอมรับให้ได้นะกับสิ่งที่ต้องเผชิญเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า กระแสดราม่า มันมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบ แล้วสมัยนี้นะบอกเลยว่าคนเนี่ยอินกับเรื่องมือที่3เยอะมากไอ้เรื่องเป็นชู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์นะครับกับ สิ่งที่ แพรวพราวแสงทองเนี่ยได้พูดได้ย้ำว่าตัวเองเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นคนดี 100% แต่ถ้าให้วิเคราะห์นะครับจะบอกเลยว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยก็เป็นอย่างที่เธอบอกแหละก็ไม่ใช่คนดี 100% ก็จะมีด้านขาวและด้านดำนะครับก็จะมี สิ่งที่ดีและไม่ดีปะปนกันไปการใช้ชีวิตมันไม่ได้มีผิดมีถูกนะครับแต่มันคือการใช้ชีวิต ที่ อยู่ในความชอบในแบบส่วนตัวแต่ในความชอบเนี่ย มันก็ต้องมีการที่พูดคุยกัน เห็นด้วยหรือเปล่าหรือโอเคหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือชีวิตคู่นี่คือการที่เรา คุยกันว่าเราไม่ชอบอะไร เธอไปทำอะไรมา เธอไปไหนมาหรือเราไม่ชอบอะไร เธอขาดตกบกพร่องอะไร ซึ่งเราก็ไม่รู้ปัญหาของคนในครอบครัวถูกไหมครับ เราก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินชีวิตเขาได้ และเราก็จะไม่ทำตัวเป็นคนที่เป็นคลื่นใต้น้ำคอยไปทำลายครอบครัวเขาโดยการที่จะไปคอมเมนต์แย่ๆ เพราะก็จะมีเหล่าอวตารบางกลุ่มนะครับ แยกกลุ่มกันไป แตกกันเป็นสองฝ่าย บางคนก็ไปอยู่ฝ่าย คุณบิ๊ก บางคนก็ไปอยู่ฝ่าย แพรวพราวนะครับ ก็ว่ากันไปนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือ เราให้กำลังใจดีกว่าทั้งสองฝ่าย คืออยากให้เขากลับมาคืนดีกัน เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ได้มี ลูกแล้วนะครับ มีบุตรแล้วก็อยากให้กลับมาดูแล แล้วก็ถ้าเกิดเขาจะ ตกลงหรือคุยกันอย่างไร มันก็เป็นเรื่องของคนสองคน ใช่ไหมครับ แฟนคลับอย่างพวกเราเนี่ยทำได้ก็ให้กำลังใจแล้วกัน เพราะว่าทางแพรวพราวแสงทองนะครับ ล่าสุดก็ขึ้นเวทีแล้วก็สารภาพไปหมดแล้วน้ำตาไหลพรั่งพรูเลยนะ แล้วก็บอกกับมิตรแฟนเพลงว่ารู้สึกขอโทษในครั้งนี้จริง ๆนะครับ แล้วก็ยอมรับผิด นะ แต่ก็อยากให้ฝ่ายชายเข้าใจด้วยนะครับ อยากจะเหยียบอยากจะย่ำอะไรก็เชิญตามสบายอะไรประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าสังคมจะเข้าใจยังไงก็แล้วแต่แต่สิ่งที่แอดดิวอยากจะนำเสนอตรงนี้ก็คืออยากให้ทุกๆท่านเนี่ยเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนละกัน แล้วก็ เข้าใจว่าเรื่องของครอบครัวเนี่ยมันมีปัญหากันได้เนาะมันก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันมีนอกใจกัน มีอะไรกัน ซึ่งหลายครอบครัวก็ไม่อยากให้เกิดอะไรแบบนี้หรอกเนาะแต่ถ้ามันเกิดไปแล้วเนี่ยมันพลาดไปแล้ว มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้นอกจากการที่กลับมาทำความเข้าใจซึ่งกันและกันดีกว่านะครับ ตรงนี้คือดีที่สุดโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมา พูดเป็นกาวใจหรือเปล่า อันนี้ แล้วแต่ความคิดใครความคิดมันละกัน แต่วันนี้แอดดิวพูดเป็นพลังบวกให้กับทุกท่านละกันนะครับว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะมันมีทั้งด้านดีทั้งด้านลบเป็นธรรมดาของชีวิต ฉะนั้นเนี่ยพยายามมีสตินะครับในการใช้ชีวิตอย่าพลาดแล้วก็ ยิ่งเราเป็นคนของสาธารณชนเนี่ยเราต้องยิ่งมีสติมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเราไม่ใช่บุคคลธรรมดานะครับ ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดพลาดไป สิ่งที่เสียมาก็คือตัวเราเอง แล้วทางสังคมเขาจะตรีตาว่าเราเป็นคนอย่างไรนะครับ นะปิดคอมเมนต์ได้ยิ่งดีนะครับ หรือจะไม่เลือกอ่าน หรือจะเลือกเสพอะไรที่เป็นในด้านบวกได้ยิ่งดีนะครับ ถ้าเกิดโดนอะไรที่มันเป็นลบๆมากนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางแพรวๆแล้วก็คุณบิ๊กด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ